ข้อความจากเมตาตรอน ส่วนที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้คือ การติดต่อกับจิตวิญญาณของคุณหรือ Higher Self ของคุณ และรวมสิ่งนี้เข้ากับร่างกายของคุณ นี่คือกระบวนการของสวรรค์บนโลก ตามที่หลายท่านอ้างถึง มันไม่ได้เป็นเพียงการล่องลอยทางจิตวิญญาณออกจากร่างกายของคุณ และหลบหนีจากร่างกายเท่านั้น เนื่องจากเป็นการบูรณาการจิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ เข้ากับตัวตนหรือ Higher Self ของคุณ รวมถึงงานส่องแสงภาคพื้นดินด้วย คุณมาที่นี่ในฐานะจิตวิญญาณที่ก้าวหน้า เพื่อนำแก่นแท้ของความรักอันศักดิ์สิทธิ์มาสู่อาณาจักรอันหนาแน่น ในโลกมิติที่3นี้ คุณได้เลือกภารกิจนี้ เพื่อนำการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และละเอียดยิ่งขึ้นมาสู่ระนาบการดำรงอยู่ที่หนักกว่านี้ และการเปลี่ยนมันให้เหมือนถ่านหินเป็นทองคำ เมื่อคุณใช้เวลาเคลียร์บล็อกความรู้สึกและสัมผัสจิตวิญญาณของคุณ คุณจะสามารถสร้างหนทางสู่ปาฏิหาริย์บนโลกได้ ยิ่งคุณทุ่มเทความสนใจและทำสมาธิทุกวัน ไปที่การเติบโตและพัฒนาทางจิตวิญญาณ และรูปลักษณ์ของจิตวิญญาณของคุณมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็เปลี่ยนไปใช้ชีวิตในแต่ละวัน ในภาชนะของมนุษย์เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของคุณ ที่นั่นที่ทรงพลังมาก โครงสร้างของจักรวาลจะเริ่มจัดระเบียบตัวเองใหม่ ตามจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณ และสิ่งที่คุณขอ คุณไม่เพียงสามารถเชื่อมต่อกับการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้งเท่านั้น แต่คุณยังกลายเป็นแสงสว่างให้คนอื่นๆ อีกหลายคนได้เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของพวกเขาอีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไม จินตนาการของคุณจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ในการเข้าถึงในช่วงเวลาแห่งการตื่นขึ้น และการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมวลวิกฤตในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ขณะที่ฉันนำข้อความนี้มาสู่คุณ เป็นการยกย่องสำหรับคุณ สำหรับความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งของคุณที่อดทน แม้จะมีการควบคุมจิตใจและการโจมตีบนโลกอย่างเหล่าทรราช เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในช่วงเวลา 2-3 ปีสุดท้ายของชีวิต และคุณจะเห็นข้อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของคุณ ว่าคุณประสบความสำเร็จในการอยู่ที่นี่ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ ขั้นตอนต่อไปที่คุณต้องรีเซ็ตจิตที่วุ่นวาย ให้เป็นศูนย์จุด เพื่อเปิดใช้งานกระบวนการควอนตัม เพื่อรวมหัวใจแห่งจักรวาลให้เป็นหนึ่งเดียว จากเมตาตรอน ผ่านอบิเกล สเตล่า เชกินาด แปลโดยBoos Day อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ